สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด
อึ้งทั้งโรงพยาบาลลูกขาเจ็บไม่มีรถเข็นให้พ่อพาแงนขึ้นชั้นสามพุ่งตรงหาหมอไปเลย ใครเห็นก็ต้องนึกว่าเป็นฉากจากภาพยนตร์บอลิวูดเมื่อคุณพ่อชาวอินเดียคนหนึ่งพยายามช่วยเหลือลูกชายวัยสิบห้าปีที่ได้รับบาดเจ็บที่ขาด้วยการขี่มอเตอร์ไซค์เข้าไปในลิฟต์ของโรงพยาบาลส่งตรงถึงมือหมอด้วยตัวเองตามรายงานนายมาโนชเชนผู้เป็นพ่อได้พาลูกชายที่ขาหักเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งในเมืองโกตาของรัฐราชสถานนายเชนและลูกชายได้นั่งรถรอเจ้าหน้าที่อยู่นานแต่โรงพยาบาลไม่สามารถจัดหารถเข็นให้ได้ประกอบกับลูกชายไม่สามารถเดินได้ตามปกติและต้องรักษาตัวที่ชั้นสามนายเชนจึงตัดสินใจใช้วิธีที่หลายคนคาดไม่ถึงด้วยการขี่รถมอเตอร์ไซค์เข้าไปในโรงพยาบาลและมุ่งตรงไปที่ลิฟต์เพื่อพาลูกชายไปพบแพทย์อย่างเร็วที่สุดเมื่อถึงชั้นสามเจ้าหน้าที่ประจำวอร์ดรวมถึงญาติของคนไข้ต่างพากันตกตะลึงพวกเขาเริ่มคุยเสียงดังพร้อมกล่าวว่าหากนายเชนสามารถละเมิดกฎนำพาหนะเข้ามาในโรงพยาบาลได้พวกเขาก็ต้องทำได้เช่นกันทางเจ้าหน้าที่จึงอนุญาตให้นายเชนขี่มอเตอร์ไซค์ไปถึงแค่หน้าประตูเท่านั้นผมถามเจ้าหน้าที่ว่าผมสามารถพาลูกชายเข้าไปในอาคารพร้อมกับมอเตอร์ไซค์ได้ไหมเพราะพวกเขาบอกว่าไม่มีรถเข็นพวกเขาก็อนุญาตให้ผมทำแบบนั้นแต่ต่อมาพวกเขาก็เอากุญแจรถของผมไปนายเชนอธิบายต่อมานายแพทย์โกยาวรองผู้อำนวยการโรงพยาบาลได้ให้สัมภาษณ์ว่าเขาได้เดินทางมายังจุดเกิดเหตุทันทีที่ได้รับรายงานสำหรับปัญหารถเข็นขาดแคลนขณะนี้เขาได้บริจาครถเข็นจำนวนห้าตัวและส่งมอบให้ทางโรงพยาบาลเป็นที่เรียบร้อยแล้วในส่วนของการจัดการของทางรัฐค่อนข้างใช้เวลาแต่คาดว่าน่าจะจัดเตรียมเสร็จเร็วๆนี้
ท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจาก khaosod ขอบคุณครับ